สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง BAMBISH อีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราหายกันไปเป็นเดือน ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิว มันไม่ใช่สิ่งของที่เราจะจับต้องได้ให้ทุกคนได้มาดูมาชมกันนะคะ แต่มันคือ OnlyFans ซึ่งเราก็จะมารีวิวจากประสบการณ์ตรงที่เราทำมา นั่นเอง
ทำไมถึงมาทำ onlyfans
ก็จริงๆอะเราไม่ได้มีเป้าหมายแบบว่าชัดเจนว่ากูจะต้องทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือก็คือเป็นความบังเอิญอย่างหนึ่งก็คือ เรากำลังเล่นทวิตอยู่เว้ยวันนั้น แล้วเราก็ไปเจอทวิตที่เขารีวิวพวกแบบว่า sex worker ที่เขาทำมาในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Pornhub OnlyFans Aclock อะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเล่นทวิตก็จะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย OnlyFans น่าสนใจว่ะ คือแบบทำเงินได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบ ไปแบบว่าไปมีอะไรกับใคร คือมันมีให้เลือกหลากหลายว่าเราจะทำอะไรใน OnlyFans อย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจลองทำดู
ตอนนี้ทำ Content แบบไหนอยู่
คอนเทนต์ที่เราทำนะคะ ก็เป็นแค่รูปภาพนะคะทุกคน แต่เป็นรูปภาพแบบว่าเป็นแนวเซ็กซี่ 18 บวกเนาะ ซึ่งก็คือแบบถ่ายพวกแบบบิกินี่หรือว่าชุดคอสเพย์ต่างๆนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่า เปลือยไม่ว่าจะท่อนล่างท่อนบนก็แล้วแต่ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ถึง จุดนั้นนะคะ ก็ยังเป็นแค่แบบถ่ายเซ็กซี่ถ่ายชุดธรรมดา
ทำไมถึงยังไม่ทำ Content 20+
คอนเทนต์แบบ20 บวกใน OnlyFans เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่แบบว่าถ่ายเป็นรูป 20 บวกเลยเนาะ ซึ่งเอ้ยเอาจริงๆขอย้อนกลับไปข้อเมื่อกี้นิดนึงคือเราอ่ะมีรูปที่แบบถอดบนแล้วมีรูปที่ถอดล่างแล้วด้วยแต่ทุกรูปที่ถ่ายแบบนั้นคือเราเซ็นเซอร์ตลอดเว้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไม่ได้ถอดเนาะ ซึ่งมันก็จะลิงก์กับคำถามนี้นิดนึงก็คือแบบทำไมเรายังไม่ทำถึงขนาดนั้นคือแบบถ่ายไปแล้วทำไมไม่ปลดเซ็นเซอร์ออกอะไรแบบเนี้ย ก็คือเอาตรงๆก็คือเรายังไม่กล้าหาญพอ <laughs> คือจริงๆอะอยากทำแล้วก็รู้สึกว่าคนที่ทำมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะทุกคนคือแบบ คือเราเองอะก็อยากทำนะทุกคนแต่เราอะคือเอาจริงๆคือคำว่าไม่กล้าหาญของเราอะคือเรายังไม่รู้สึกมั่นใจในตัวเองขนาดที่แบบเฮ้ยเรามีดีขนาดนั้นที่แบบคนมันอยากจะมาเห็นแบบ เห็นเราหรอเราไม่ได้เป็นคนที่รูปร่างแบบดีขนาดนั้นอะถ้าเพื่อนฟังก็อาจจะแบบแม่งอีตอแหลอะไรเงี้ยแต่คือแบบเป็นความรู้สึกเราจริงๆที่แบบ คือเราขอนิดนึงก็คือเราอะเคยผ่าตัดหน้าอกแล้วแบบหน้าอกเราอะเล็กลงเยอะมากทั้งสองข้างนะคะเราก็รู้สึกแบบมันไม่มั่นใจในตัวเองอะมีทั้งรอยแผลเป็นที่หน้าอกจากรอยผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยถ้าเปิดมาถอดมาทุกคนก็ต้องได้เห็นตรงนั้นนะเราก็รู้สึกว่าแบบไม่สวยเลยอะไม่อยากโชว์เขินอายด้วย
แล้วได้เงินยังไง
Creator นะคะได้เงินจากคนที่มา subscribe เนาะ การทำงานของ OnlyFans เนี่ยมันคล้ายๆกับ IG นะคะก็คือเราลงภาพลงคลิปใดๆเนาะแต่ว่า แอคของเราเนี่ยเราก็จะตั้งล็อกเอาไว้นะคะซึ่งคนที่จะมาขอ follow เราจะต้องจ่ายเงินเราก่อนโดยจ่ายผ่านระบบตัวแอปนี่แหละมาหรือว่าบางคนจะเปิดให้แบบ Subscribe หรือว่า follow ได้ฟรีเลยนะคะทุกคนแต่ว่าสามารถตั้งล็อกโพสได้เนาะแล้วก็ถ้าเขาอยากดูโพสนั้นเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินมาให้เรานะคะแล้วเราก็จะได้ตรงนี้ซึ่งทาง OnlyFans เนี่ยก็หักเงินออกไป 20% นะคะเป็นค่าดำเนินการแล้วก็ยังไม่รวมกับเงินที่เราถอนออกมาอีกเนาะเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะเงินที่แบบ จากต่างประเทศมาไทยมันก็โดนหักนู่นหักนี่ก็ นั่นแหละก็ได้เงินจากคนที่มา support ให้กำลังใจเราหรือว่ามาซื้อโพสหรือว่ามาจ่ายค่า Subscribe รายเดือนเรานั่นเองค่ะ
แล้วตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่
ก็เราอะเพิ่งทำมาแค่ประมาณเดือน กว่าๆเดือนนิดๆอะไรเงี้ยช่วงแรกอะเราทำเป็นแบบให้เขา sub รายเดือนเนาะซึ่งเราไม่ได้ทำการโปรโมทใดๆเลยยกเว้นใน IG เราเองก็คือถ้าไม่มีเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักใน IG ไป sub เนี่ยก็คือจะไม่มีคนรู้จักเราเลยตอนนั้นนะคะ เดือนแรกเนี่ยเราทำเงินไปได้ประมาณแค่130 ดอลนะคะคือช่วงแรกอะเราไม่ได้โปรโมทเลยเว้ยก็อย่างที่บอกไปก็คือคนที่จะมา sub เราได้ก็คือต้องมี IG เราก่อนนะเพราะว่าคือเราก็ลงแค่ใน story IG ใดๆให้เพื่อนให้แบบคนที่ติดตามเราเห็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยได้น้อยแล้วคือเราก็เพิ่งมาแบบรู้วิธีการโปรโมทใดๆจากกลุ่ม OnlyFans ที่เราอยู่นะคะว่าแบบเขาใช้วิธีการยังไงเนี่ยก็เพิ่งเริ่มมาโปรโมทตอนปลายเดือนแล้วก็เลยได้แค่ประมาณ130 ดอลคือถ้าตีเป็นเงินไทยหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะได้ประมาณแค่ 3,000 บาทนะทุกคนคือมันไม่ได้เยอะอะไรมากแต่สำหรับการเริ่มต้นนะเราถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เดือนถัดมาเราก็ทำได้ประมาณ200กว่าดอลนะคะซึ่งมันหลังจากหักค่าใช้จ่ายตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท 6,000 ประมาณนี้ซึ่ง คือจริงๆมันก็ยังไม่ได้เยอะแต่ว่าอาจจะด้วยคอนเทนต์เรานะคะที่ยังไม่ได้ก้าวไปถึงขั้นที่ creator หลายๆคนทำก็คือการแบบถอด โดยไม่เซ็นเซอร์นะคะซึ่งของเราอะถอดไปเราก็ยังเซ็นเซอร์อยู่ดีทุกคนก็เลยแบบว่าอาจจะขายได้น้อยแล้วเราก็ไม่ค่อยได้อัพรูปนะคะช่วงหลังๆก็คือไม่ได้อัพเลยด้วยความที่แบบเรามีธุระต่างๆนานาต้องทำเนาะก็คือแบบพูดตรงว่ายังไม่ได้เต็มที่กับมันมากๆนะคะซึ่งถ้าเราเต็มที่กับมันมากกว่านี้เราก็คิดว่าเงินก็ต้องดีกว่านี้แน่ๆแน่นอนชัวร์
แล้วคนรอบตัวรู้ไหมอ่ะแล้วแบบ พอเขารู้แล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
ก็คนรอบตัวรู้หมดเลยทั้งแบบว่า ทั้งแบบคนรอบตัวที่แบบมหาลัยหรือว่าเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยม ที่บ้านเนี่ยก็จะมีคุณแม่นะคะที่รู้แต่ว่า คนอื่นไม่ได้รู้อาจจะด้วยความที่แบบเราสนิทแค่กับแม่คนเดียวที่บ้านกับคนอื่นก็ ไม่รู้ <laughs> แต่ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะสำหรับแม่เนี่ยแม่ก็บอกว่าถ้าเราชอบแล้วมันก็ทำเงินได้ให้แบบสามารถให้เราแบบทำเงินเลี้ยงตัวเองได้ก็โอเคอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรส่วนเพื่อนเนี่ย เพื่อนต้องบอกว่าส่วนใหญ่คือน่ารักมากส่วนใหญ่นะคะส่วนน้อยก็คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าให้กำลังใจแบบมึงทำเลยอะไรเงี้ยแบบมึงส่งรูปมาให้กูเลือกได้นะคือแบบคือดีมากจริงๆอะแต่มันก็ แบบเป็นแค่เพื่อนแบบกลุ่มนึงเท่านั้นอะมันก็ยังแบบ พูดไม่ชัดเลย <laughs> มันก็ยังมีอีกหลายคนที่เราเคยถามไปแล้วเราก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมานะคะว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้หรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรละก็ประมาณนี้
มาคำถามสุดท้ายละว่าการทำ OnlyFans เนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตไหม
ผลกระทบต่อชีวิตเหรอตอนแรกอะต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนเริ่มทำตอนแรกอะเรายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นว่ามันจะมีผลกระทบอะไรมากมายตอนแรกคิดตื้นๆเลยว่าคนรอบตัวเราแม่งจะคิดยังไงกับเราวะเพื่อนเรายังจะคบเราอยู่ไหมแล้วแบบว่า คนรอบตัวจะมองว่าเราเป็นยังไงเราเป็นแบบ พวกแบบ ใช้ร่างกายหากินเหรอซึ่งเราก็ไม่ได้มองว่ามันผิดนะแต่คือด้วยความที่สังคมไทยอะหลายคนมันแบบ เข้าใจใช่ไหมว่ามันไม่ได้แบบว่า เฮ้ยทำดิอะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนยังแบบเฮ้ยทำไมมึงทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดมากเป็นเรื่องนี้มากกว่าแต่พอทำไปแล้วก็รู้สึกว่า โอเคเพื่อนเข้าใจหลายๆคนก็ support ยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำไปสักพักนึงอ่ะมันก็มีคำถามนึงที่เกิดขึ้นมาซึ่งมันไม่ได้เกิดจากตัวเราเองมันเกิดจากเพื่อนได้ถามแล้วเราก็เพิ่งได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าแบบ ว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนก็ถามว่า แล้วมึงรู้ใช่ไหมว่าวันนึงถ้ามึงทำงานต้องไปทำงานแล้วแบบทำงานจริงๆหลังจากเรียนจบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีผลต่อหน้าที่การงานมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาคิดว่ามันก็จริง ที่แบบว่าสังคมเราอะถ้าแบบเขามารู้ว่าเราทำอะไรเงี้ยคงจะแบบ ไม่ยินดีนึกออกใช่ไหมคะ แต่ว่า ในความคิดส่วนตัวของเราอะคือมันเป็นร่างกายของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเรา หลายๆคนจะเริ่มคุ้นชินกับคำว่า my body my choice มากขึ้นนะคะก็คือร่างกายเราอะเราเลือกเองได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะคือทุกคน เมืองนอกอะเขามีมาตั้งนานแล้วนะเว้ยคือเราอยากทำอะไรมันเป็นสิทธิของร่างกายเราทั้งนั้นแต่ว่ามันประเทศไทยอะเนาะด้วยสังคมไทยวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันยังก้าวไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบสังคมเราอะมันยังไม่เปิดใจรับรวมถึงตัวกฎหมายใดๆด้วยจริงๆคือ คนไทยอ่ะเราควรจะยอมรับได้แล้วนะว่าประเทศไทยคือโด่งดังเรื่อง sex worker มากๆไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มออนไลน์หรือในชีวิตจริง real life เนี่ยพัทยาบางลาป่าตองคือแบบทุกคนรู้อะว่าไปทำไมรัชดาอย่างเงี้ยคือทุกคนรู้ว่าแบบ เราไปเพื่ออะไรอะถ้าเราจะไปใช่ไหมแต่ทุกคนก็แบบยังบอกว่าเอ้ยเมืองไทยเมืองพุทธแก มันเป็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใดๆเขาก็จะมองว่าแบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า เราควรโตได้แล้วอะวัฒนธรรมเราควรโตมากกว่านี้เราควรเปิดใจมากกว่านี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าสังคม sex worker อะเหล่า creator ต่างๆคือแบบใจดีกันมากๆเราจะบอกเลยว่าเราอยู่กับทุกคนแล้วแบบ ไม่เคยเจอหน้าใครเลยนะในบรรดาแบบว่า sex worker หรือคนที่ทำ OnlyFans คนที่ทำ Aclock อะไรเงี้ยแต่มีโอกาสได้คุยกันบ่อยก็รู้สึกว่าทุกคน nice มากใจดีมากๆจริงๆคือทุกคนแบบ เวลาคุยกันเราไม่ได้มีแค่เรื่องตรงนั้นนะคะทุกคนไม่ได้มีแค่เรื่องใต้สะดือนะคือมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นก็อยากให้เปิดใจยอมรับกันแล้วก็ใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรก็มาถามได้นะคะในเรื่องของ OnlyFans เนาะ ก็สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือว่าใดๆก็แล้วแต่แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนให้ Sex Worker เนี่ยถูกกฎหมายด้วยนะคะช่วยกันผลักดันทุกคนยกระดับสังคมเราขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย